ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับมดรถไฟฟ้านะครับวันนี้ มดมาแปลกหน่อยนะฮะ รถยนต์ไฟฟ้ายังไม่มีให้ขายวันนี้ก็ขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับนี่สีดำตัดทองนะครับสีดำตัดทองตัวนี้เป็นตัว limited นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่สีม่วงสีเขียวสีสีเทาอ่า สามสีเนี้ยราคา สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นรถไฟฟ้าล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทำความเร็วได้นะฮะ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่า แล้วถามกลับกันท่านผู้ชมอยากรู้อยู่แล้วว่า ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่วิ่งได้ทั้งหมด สามสิบ กิโลประหยัดมากครับ ยุคนี้นะฮะเราอยู่ในช่วงที่ยุคข้าวยากหมากแพงน้ำมันแพง ทำงานเสร็จหาเงินไปเติมน้ำมัน นะครับ เติมน้ำมันเพื่อขับรถไปทำงานนะฮะตอนนี้อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดกันก่อนนะครับแต่ผมบอกก่อนว่ารถคันนี้ไม่สามารถจดทะเบียนได้นะครับเอาไว้ใช้ในหมู่บ้านขับไปซื้อกับข้าวหน้าปากซอยซื้อแกงกินกาแฟ เอ่อขับซื้อของในซอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะใช้ได้นะครับออกถนนใหญ่ไม่ได้นะครับไม่แนะนำนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวมดพามาดูของแต่งก่อนดีกว่าอ่า คันนี้ดูนะฮะล้อหน้านะฮะมากับจานดิสเบรกนะครับเป็นจานตัวใหญ่นะครับหน้าจอเรือนไมล์นะฮะเป็นดิจิตอล อันเนี้ยเปิดไว้อย่างเงี้ยก็คือบิดไปได้เลยกุญแจดับ เปิดปั้งบิดได้เลยนะครับ มีให้สามเกียร์นะครับสามารถเลือกปุ่มตรงนี้ได้นะฮะเป็นเป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะฮะสามนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับอันนี้เป็นหนึ่ง สอง สามมีทั้งหมดสามเกียร์นะฮะ อ่านี่มดตั้งเป็นเกียร์หนึ่งไว้ แบตเตอรี่จะฟ้องอยู่หน้าจอนะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ หกสิบสี่จุดสาม นะครับ อ่านะครับท่านผู้ชม ราคาย้ำนะฮะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับรถไฟฟ้าวิ่งได้สามสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งนะครับ ท่านผู้ชมครับดูไฟหน้าเขาสิครับไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี นะครับ ในราคา สองหมื่นห้าพัน ได้ไฟ แอล อี ดี ได้ล้อแม็กแบบแต่งได้เบรกนะครับอ่าอะไรหาได้ในท้องตลาดทั่วไปเลยไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมดพามาชมการขับขี่ว่าเจ้ารถคันนี้ขับขี่เป็นยังไงบ้างนะฮะอ่ารอสักครู่เดียวครับไปเดี๋ยวมดพาไปลองกันท่านผู้ชมครับ ขึ้นรถเสร็จแล้วนะครับ กุญแจดับก่อนนะฮะ กุญแจดับตอนนี้กุญแจดับอยู่นะครับแค่มด บิดกุญแจปั้งเดียวไม่ต้องกดปุ่มอะไรเลยนะครับ อันนี้สวิตช์ดับอยู่นะครับแค่บิดกุญแจ บิดเสร็จแล้ว หน้าจอปึ้ง ready พร้อมบิดพวงมาลัย ไปทันทีเลยครับท่านผู้ชม ไปทันทีเลยนะครับดูนะครับไปแล้วครับ แรงมากเบรกปึ๊บ บนพื้นกระเบื้องอาจจะลื่นนิดนึงนะครับท่านผู้ชมมดคนเดียวเนี่ยน้ำหนักอยู่ประมาณ ตอนนี้น่าจะหนักประมาณหกสิบ เดี๋ยวเอาผู้กองโจ๊กขึ้นมาอีกคนนึงเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้รถคันนี้แบกไหวหรือเปล่ามดหนักหกสิบผู้กองโจ๊กหนักเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบห้าครับ
ผู้กองโจ๊กเก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลแบกได้สบายเลยครับน้ำหนักดูสิครับท่านผู้ชม นิ่มเงียบ สามสิบกิโล ไปแล้วนะครับรถนะครับรถไฟฟ้าทั้งหมดนะครับตอนนี้มดมีอยู่จำนวนสี่สีนะครับมีจำนวนอยู่สามสิบคันเข้ามาล็อตเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจจะเอาไปใช้ในหมู่บ้านหรือเอาไว้ซื้อของอเนกประสงค์ในซอยใกล้ๆนะครับไม่ออกถนนใหญ่นะครับย้ำนะครับไม่สนับสนุนให้ออกถนนใหญ่นะครับ จับจองเป็นเจ้าของได้แล้วที่ เอ เอ็ม เจ็ดแปดเก้า วันนี้นะครับ ถ้าใครมาฟังคลิปตอนท้ายแล้วเนี่ยมดแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับสามคันนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สามสีนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนสีดำตัวนี้เป็นตัว limited นะครับสีพิเศษนิดนึงจะแพงกว่านะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รถทุกคันเรามีรับประกันให้นะครับเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้นะครับที่มดเลือกมามดเห็นว่ามันว้าวมากและมันคุ้มกับราคานะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอลากับขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สนใจก็มาชมรถตัวจริงได้นะครับหรือ มาทดลองขับกันได้นะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้สามสิบกิโลเมตรนะครับ ชาร์จกับไฟบ้านได้ปกตินะครับมีอุปกรณ์การชาร์จให้วันนี้มดลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ